สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสุ่มบีบสกุชชี่กันนะคะ สกุชชี่ที่เราขายอยู่ในถุงนี้หมดเลย นะเราก็จะสุ่มบีบนะคะ ก็มีประมาณไม่ถึงยี่สิบนะคะ แล้วก็จะมาสุ่มบีบกัน เดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันเลยค่ะ เราจะหลับตานะคะ เราได้เป็นโดนัทนะ เราจะบีบทั้งหมดสิบชิ้นนะคะ นี่ชิ้นที่หนึ่งนะคะ ชิ้นที่สอง ได้บิสกิตนะคะ ต่อไปชิ้นที่สามกันเลยค่ะ ชิ้นที่สามนะคะ เราได้ชิ้นนี้นะ แฮมเบอร์เกอร์ ต่อไปชิ้นที่สี่นะคะ แล้วก็ เรามาจับกันเลย ชิ้นไหนชิ้นนั้นนะ ได้เป็นซาลาเปานะคะ ต่อไปชิ้นที่ห้านะคะ ชิ้นที่ห้าเป็นบันกุเดธามานะ ชิ้นที่หกนะคะ ชิ้นนี้นะ โดนัทนะคะ ชิ้นที่เจ็ดนะคะ เป็นขนมปังแผ่นนะคะ ต่อไปเป็นชิ้นที่แปดนะคะ ได้ขนมปังแผ่นเหมือนเดิมค่ะ แต่อันนี้จะไม่สโลนะ แต่ว่ามีสายอันนี้นะ ต่อไปจะเป็นชิ้นที่เก้านะคะ เป็นชุดครีมนะ
ไม่ฟ้องแม่ ฮะ
ต่อไปชิ้นที่สิบนะคะ เป็นเต่าวอปเปอร์
มาแล้วทำไมไม่ล้างจาน
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์ subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ